เล่น DPS ให้ดูนี่ไง DPS
เฮ้ย
พาโลเล่นวาโลไม
มิวสิกต้องการผู้เล่นคนที่สาม เพราะว่าจอม
ว่า
is gone
เอ้ยหลังเข้าโบ
ไอ้หวงตัวเดิมเนี่ย
ห่วงตัวเดิมคือใครวะ
เฮ้ยกดไปแล้วเหรอออกมาก่อน
พี่แป๊บนึงโบแป๊บเดียวไม่นานโบ
ห่วงวะแป๊บเดียวก็แพ้แล้ว
วะอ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 ะวะอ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 ะ
เออแป๊บเดียวก็แพ้แล้วโบ
ดูกูเนี่ยซอมบ้า
ใช่
จะไปเล่นคิริโก
แต่ซอมบ้าดีฟมาดีโบ
เล่นโนแจมเล่นบ้าง
โนจัมบอท
แทงรักครับโบ
ไม่พี่ฆ่ามันดิ
โบครับโรโย่หน่อยครับโบ นะครับโบแต่โบขอ
ฆ่าเมอร์ซี่ด้วย
เบอร์ซี่เอาเบอร์ซี่ครับโบเบอร์ซี่ครับโบ แต่แทงต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับโบ
ถ้าเราดูได้ป่าวว่าเขาอยู่กรุ๊ปกับใครอ่ะ
ก็ลองแอดเอาอะ ถ้ามันแอดไม่ได้มันก็อยู่อืม
แอดกรุ๊ป เฉพาะในนี่นะ
พี่หมูหมูหมูหนูหนูหนูพี่หนู
ไหนวะ
อุ้ย
ทางขวา
กดจอยเกมเพื่อนได้ด้วยเหรอ
จอยให้ดูมั้ง
อืม
หนูหนึ่งครับผมริปเปอร์หนึ่งครับผม
อืมกดดันดิ
ไปไหนวะไอ้พวก ควรเลย
กูไล่ยิงแล้วไอ้เหี้ย อีนูบ fucking noob
อืม
หัวจะปวด
ที่
<laughs>
แอดของยาก่อน
จอม is back มิวสิกแบบว่าจะบอกว่าหัวจะปวดแล้ว
ให้กล่องยาไปแล้วนะโบ มีคนโดน อุ้ย ว่าตก
หัวตก
ซาเลียครับโบ ผมกำลังจะโดนครับโบ จุ๊บ
อืมซาเลียมาเลย เป็นชิป is breakable อ่ะ
โอ้ย คอมดาบ นะอืม
Reinhardt in your service Reinhardt มาใส่รีเปอร์ <laughs> แตกแน่ เฮ้ย ได้ไปเจอได้ปะ
ได้ได้อยู่แล้ว
นี่ได้อยู่แล้
อืมได้อยู่แล้ว
วไปก่อนเลย
เฮ้ยมันลงมา EMP
กูว่าโดนเหมือนกันไม่ไหวโดนซาเลีย
อื ม
It's okay โบ Reinhardt is smashing
คุณเจ
เจ๊ขอร้องแบกดีไปสองตัวนี้ที
แบกก็ผีดิ
แบกมากกว่านี้เจ
ยิงซาเลียให้กูดิ
ยิงซาเลียไม่ได้เจยิงซาเลียไม่ได้
สองตัวนี้ใช่ DPS สองตัวนี้มันทำอะไรกันอยู่วะ
น่าสงสัยนะครับ
ยิง หาตัวแบบ you know แบบ
เฮ้ยคุณอย่าบ่นดิ
คุณแบบ
ได้ครับพี่ผมจะปิดเขาเอง
แต่ว่ามันไม่ได้ดิครับดูดิครับเขาเล่นกันอย่างนี้
มันจบแล้วครับตัวนี้มันจบแล้วครับนาย โนมาลงบูชิต เดี๋ยวไปชั่นเดี๋ยว
แทงเรามิสามารถ
เขาไปตายคุณเพ คุณเจ
อุ้ย
คุณเช
<laughs>
อ๋อเขามีตี้แล้ว
เขาแบบ rock paper scissors อะ
โซแซดว่ะ
อินโอเวอร์สองอะ เอาไหนวะ
โอ้
มี still picking rock paper scissors อะโบ
เขามีคนแบกแล้วอ่ะคุณเจคุณก็
อะไรวะ
เล่นกับคุณพี โนแจม
No Jam Bot
แบบ
เฮ้ย
ริปเปอร์หลังหนึ่ง
มองไม่เห็นนะโบ อ๋อกูเจอละ
เนี่ย
ไม่เฟดไม่เฟด อ๋อ แต่มันมีโหลด มามารูดให้หมด
<laughs>
รูดให้หมด
คิริโกะซังเหรอ แบบว่ากด E นะแต่ไม่กด
รูดให้หมด
What you mean bruh
ภาพจำอะ ภาพจำมันติดตาทัง
รถที่มีระโบ ระเบิดติดกูเจไม่ติดตังระเบิดติดกู
ไม่
ทางบอกว่าช่วยเพื่อนทำไมไปตายด้วยดีกว่า
เอง
คนล้มยาซ้ำ
<laughs> คนลมอย่าซ้ำคนซ้ำทำไม คนซ้ำไม่ดีนะครับ
ไหนมีครั้งที่สามเจ
นี่ครั้งที่สาม
เปเปอร์ข้างบนเจ็บมาก กำลังจะมีโอเคครับ
ดันรถให้หน่อยดิใครมีใครดันวะ
กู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  ดันรถเจกูดันรถ ทำบ้านอยู่หน้ามึงเจ
อืม
อ้าว โดนดิอย่างงี้
เฮ้ยเจมันอัปเดตอะไรใหม่ปะเนี่ย
โดนดิอย่างงี้ โดนดิอย่างงี้
อัปเดตอะไรอ่ะ
ทำไมมัน
เห็น
ไม่ทำไมมันแหลกอ่ะ
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่มัน
ทำไม frame rate เหลือแค่100เดียว
มึงลองไปปรับ อะไรหรือยัง
มึงเปิดปิด Triple Buffering
เออมันไอ้นี่ใหม่ป่ะ reset อีกเหรอ Oh my god bro
ของป้าเขาทำอะไรของเขา
ไม่รู้มัน
this game เนี่ย
ไวล่าไปหามึงเด็ก
อืม
ผมไม่ว่าแวโอ้ยมีเกม
เว้งไปไปไป เอ้า ไม่เดินไปล่ะโหล
อืมโดนแล้ว สวัสดีโดน่าครับ
เฮ้ย พอดีล่วงหน้าคืออะไรวะ
คุณซี สวัสดีโดน่าคุณตังหรือเปล่า เฮ้ยมันแฮกอยู่ในห้องนี้
ได้เสมอคุณเจ
เฮ้ย
เจจัดการหามัน
มันอยู่ในห้องนั้นอ่ะ
no grab โบ no grab
ห้อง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  อ๋อ
โอ้ยเกนจิ help
โอเคได้300 เฟรมแล้ว
มีใครถือหน่อย เจขอร้อง DPS Miss Carry ระโบ
อืม ครับ
ไอโคซิกมา
ซิกมาบอล
โอ้โห
ไอ้เมาส์กูเป็นอะไรอ่ะ
อืมพักกูดิพักกูดิ
หนึ่ง
อยู่ข้างบน
อยู่ล่าง อยู่ล่างเจโนรี
อืมกูไม่มีของให้แท้งเสียใจว่ะ
กูได้ซอมบ้า
โอ้ frame rate มันตกแบบ นรกเลย มันเป็นอะไรวะยังเล่นได้อยู่เลย
I know man
Oh my god
I don't know man
เปิดอะไรไว้เปล่า
I'm not a
ไม่ได้เปิดมัน reset setting หมดเลยแล้วมันก็แบบ what
เชี่ย
bruh
I don't know ว่ะโบ
bruh
เออไอ้เหี้ย <laughs> Listen now เข้าหน้าตัวเองนะเจคิดว่าไงวะ
อืม
เจก็เวิร์กก็เวิร์กเจก็เวิร์กก็เวิร์กก็เวิร์ก ก็เวิร์กก็เวิร์ก
ไม่ได้โบ
เห็นแล้ว
25-0นะบร
เออกูไปบ่นเขาอะ
เก็บหมดอ่ะ นี่ไง
กูไม่ได้บ่นมากูบ่นไอ้เหี้ยนี่
ไม่ได้บ่นมันไม่ได้บ่นมันแบบอยู่ที่กูทำเหี้ยอะไรอยู่วะ
อืมจริง ไอพีทำอะไรอยู่วะ
กูกดกูอะ ทำไมกูต้องมายืนหน้า เจหลังเจด้วยไม่มี defect แล้ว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 
กูจะช่วยแท้ง
เจช่วยแทงด้วยเจช่วยแทงด้วย แล้วก็มาแทง
อืมหืม
เจโดนแปะเจโดนแปะแทงเรากำลังไปตายหรือเปล่านะครับ
นะ เออแท้งเรากำลังจะไปตาย กูยังไม่ทันเกิดเลยมึงไปแล้วอะโบ
เขาห่วงอะไรขนาดนั้นล่ะครับพี่จะห่วงอะไรขนาดนั้นเราทำอยู่ พี่แม่งแบบเล่นเหมือนเราไม่มีอะไรเสียแล้วอะ บนซ้ายกันดิ
โอ้โหแทงกูแบบสุดยอดว่ะ
เฮ้ย
ไอ้ what you mean
ไม่ตายด้วยเหรอ
มันแบบเข้าทุกแบบ
มันกดคลิกซ้ายได้แม่นเหรอ โอเคมึงยังบอกว่ามันสุดยอดอยู่ป่ะเจ
อืมแบบเข้าแบบอะไรก็ไม่รู้อะ
เจช่วยด้วยกูหนีไม่ได้แล้ว เจช่วยด้วย God's work เจ God's work กำลังไป กำลังไปช่วย God's work เออ Crusader เอาเข้าไป
โอ้โห
โอ้ God's work from J
God's work for me yeah it's me เหนื่อยสุด
all you brother 3100
ๆ 14 อ๋อแท็บซ่า007
เฮ้ยโดนซัดว่ะ แถบสั้น <laughs> โดนซัดไปแล้ว
โอเค ไอหวง
ดูน้องหวง น้องหวง plays
น้องหวง อืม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  แต่กูไม่ได้กด skill ไง
เต้า กูตาย ไปด้วย ไปด้วย ไปด้วยมิโล